ไม่ลงอ่ะโอ้ยบ่อยไม่ลง
กลัวเหรอ กลัวอะไรเมื่อกี้ยังลงได้เลย
โถเลย ลงลงบอกลงบอกลงบอกไหม
เอาไหมลูก
เอาเปล่าเอาลงนะ
กรีด ไม่เอาไม่เอา
ลงบอกไม่บอกไม่บอกบอกบอกไม่บอกไหม ลงเปล่า ลงไม่ลงไม่ลง
ไม่ลงไม่ลง
ไม่เอาไม่เอา บอกก็สกปรกสกปรก
ล้างแล้วแล้วสะอาดใส่ข้าวใส่ข้าวสาร
นะลูก สกปรก
ใส่ข้าวสารค่ะ
ไม่ได้ใส่เตยใช่ไหมไม่ใส่ข้าวสาร
ไปไหนไป
ใช่ไหม เตยด้วย ไปหาทวดไปหาทวดไปหาทวด
นี่ไปมานี่มา
ไหนทวดคนไหนทวดอยู่ไหน
โอ้ อันนี้มาลูก
นู่นไปหาทวดไปหาทวดดิ
ไม่หวานไม่หวาน
มานี่มา บายบายวันนี้ อะไรวันนี้ก่อน
ไปหาทวดจิ
นั่งนี่ นั่งมันนี้
โดดขึ้นไปโดดขึ้นปีนขึ้นไปวิ่งขึ้นไป
นี่
อุ
หน่อย้หน่อย
ย สนิทชิดเชื้อ
ไหน ไหนลูก
เกงขามันสั้นลูก
ตานี่ตามองโน่น
ยิ้มหน่อยแต่เตยยิ้ม
ไม่ได้หน่อยหน่อย
อะไรวะยิ้ม
บายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายอะไรลูก
บ๊ายบาย
บายบายจับมือยา
ไหนโอ
ตัวแบบ
หาเขากันหน่อยสิ อายิ้มหวาน
เว้นยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
อุ้ยอุ้ยอะไรอะอะไรอะ อะไรอะ
จ้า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 
ไหนไหนเรียกทวดดิเรียกทวดดิเตยทวด
ไหน ไหนทวดอยู่ไหนลูก
เรียกทวดจิ ทวดจิทวดอยู่นี
ไหนคนไหนคน่ไหนไหนคนอยู่ไหน
ยายทวดยายทวดยายทวด
นี่
ไหนเรียกยายทวดดิทวด
เฮ้ย
เออเก่ง มาม่ามาม่า
มาม่ามาม่าไปหามาม่าแล้ว
นะมาม่าเอาลูก
ไปหามาม่าแล้ว
ไม่ไปทวดยัง
บ๊ายบาย
เอ้ ย
โอ้
เอาอ้วนเอ้ย